สวัสดีครับทุกคนเช้านี้มาประกอบลำโพงบลูทูธจิ๋วกันสักตัวดีกว่านะครับตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธขนาด 1.5 นิ้ว 2 ดอกนะครับมีอุปกรณ์แบตเตอรี่มีวงจรมีผ้าตะแกรงหน้านะครับแล้วก็มี passive นะครับเป็นตัวช่วยสะท้อนเบสนะครับเราก็จะเริ่มจากการทากาวที่ตู้ลำโพงนะครับหลังจากนั้นหุ้มหนังนะครับเข้ามุมอะไรให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นงานละเอียดนะครับหลังจากหุ้มหนังตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะติดแผ่น passive เข้าไปนะครับนี่แบบนี้เป็นตัวช่วยทำให้เสียงเบสมันดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นติดตั้งดอกลำโพงเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะครับเชื่อมต่อวงจรนะครับบัตรกรีวงจรเข้าไปนะครับต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับต่อสายแบตเตอรี่ต่อสายลำโพงนะครับปิดฝาหลังปิดฝาหน้าติดขายางรองขาตั้งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับลำโพงบลูทูธจิ๋วสีแดงพกพา